หลังจากตัดมาเสร็จนะครับพี่น้อง ก็ เอาลงนะครับ มาให้งัวนะครับ ครอบครัวนะครับพี่น้อง เฮ็ดกันแบบครอบครัวนะครับงัวแปดสิบกว่าตัวนะครับพี่น้อง นี่ลูกชายนะครับ ฮัดนะครับพี่น้องลูกชายก็ต้องฮัดนะครับ ลงเป็นจุดๆนะครับแล้วก็ ยายให้กินนะครับ อู้สะอ่อนหญ้านะพี่น้อง กินแบบเต็มที่เลย ของว่าเราเฮ็ดดีนะพี่น้องมีบ่งเดินย่างเล่นนะครับคุณน่ะ เดินหมายถึงพื้นที่นะครับ มีพื้นที่ให้ ย่างให้เล่นนะครับมีโฮมให้นะครับคุณ น่าจะประมาณสองไร่ได้นะครับเนี่ย บ่ายได้ให้อีกไหมครับพี่หรือให้ครั้งเดียวเลย
ให้ครั้งเดียวครับ
โอ้ ให้ครั้งเดียวเลยนะพี่น้อง
เย็นครับเมี่ยงต่อ
ยามมื้อแลงกับเฟืองนะครับ
ครับก่อนนอน
อ๋อก่อนนอนนะครับ
ป้า
ย่าก็จะให้ประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเตียครับเมื่อนี้ให้สวยเนี่ย <laughs> บ่าวม็อบมานะพี่น้อง บ่าวม็อบมาขอเบิ่งการช็อปหญ้านะครับพี่น้อง นี่นะ โอ้ให้กินแบบ บุฟเฟ่เลยนะพี่น้อง สะออนหญ้าเพิ่นนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะพี่น้องแปลงหญ้านะครับ ประมาณตันครึ่งได้ไหมพี่หญ้า
ครับประมาณนั้นครับ
ประมาณตันครึ่งได้นะพี่น้อง โอ้สะออนนะพี่น้อง ความฝันบ่าวม็อบเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวได้เท่านี้กลับไปอยู่บ้านเลยพี่ <laughs> รอจัก มีจักยี่สิบเมตรนะพี่น้องเบิดหนี้เบิดสินเนี่ยกลับไปอยู่บ้านแล้ว
ไปลูกเดินมา
งัวไปเป็นงัวลูกผสมนะพี่น้อง คอเลือดลอยนะครับ กี่ขวบแล้วเนี่ยกี่ปีแล้ว สิบสามอ๋อ
ปีหน้าก็สิบสองแล้ว
<laughs>
<laughs> ใช่ป่ะโอ๊ต ใช่ดิเว้ยเฮ้ยปีนี้สิบสามปีหน้าก็สิบสองดิเว้ย
ตะกี้ว่าหมอเปิงซี่แหละนะครับเก้าขวบสิบขวบครับขับรถไถแล้ว
<laughs> ขี่ได้
ครับ
เป็นทุกอย่าง
ไป โอ๊ตไป
โอ้อย่างดีนะพี่น้อง เห็นแต่ในเฟซนะครับ ก็เลยขอมา
อ๋อดูแลกันครับ
<laughs> ครับ
ช่วยกันไป ช่วยกันดูแลกันตัว คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกัน
โอ้นี่นะครับพี่น้อง กินดีคักนะครับ เป็นแถวยาวเลยนะครับเนี่ย บรรยากาศ การเอาหญ้าให้งัวนะพี่น้อง พื้นที่นะครับ เทปูนออกไปนะพี่น้องหม่องยืนนะครับ ที่เหลือก็เป็นพื้นดิน เป็นงัวไทยใหญ่นะพี่น้อง ลูกผสมบามันนะครับ เอฟ หนึ่งนะครับ มีการจด F นะครับ พี่น้อง นี่บ่าวม็อบเห็นใบ F อยู่นะครับ เอฟ หนึ่งนะครับ ก็พัฒนาไปตามกำลังนะครับพี่น้อง เริ่มจากทุนที่เรามีนะครับ มีแบ่งกัดกับมีนะพี่น้อง โอ้สิบ่กินฮอดบ่ายบ่ครับนี่หญ้าหลายวันนี้นะครับพี่น้อง ตัวใดให้นมกะทิส้มแดนะครับ พามาเบิ่งพอนะพี่น้อง พอเลือดลอยนะครับ พอแดงเลือดลอยนะครับเนี่ย ขออภัยภาพนะครับพี่น้อง เสียงบ่ค่อยได้ปานใดนะครับโอ้ กินดีสอนหญ้ากินแบบเหลือเฟือเลยนะครับเนี่ยแล่นรอบเครื่องนะครับอยู่กลางไร่กลางนานะพี่น้อง ลมเย็นเย็นนะครับ เราปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะพี่น้อง แปลงทั้งข้างปลูกอ้อยนะครับแดดบดแล้วนะครับพี่น้อง สะออนนะครับเนี่ยโอ้กินดีนะครับแพงโกล่า ข้อดีของแพงโกล่าก็คือโปรตีนสูงนะพี่น้องขั้นตอนการ ตัดบ่หลายนะครับ ตัดแล้วก็มาให้กินได้เลยนะครับบ่ต้องมาบดมาสับอีกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันมันหลายเหลือกิน กะ เฮ็ดเป็นหญ้าแห้งได้นะพี่น้องอัดก้อนเฮ็ดเป็นหญ้าแห้งไว้ให้กินตอนบ่มีก็ได้นะครับ นี่คือข้อดีนะครับ เดี๋ยวพักก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวค่อยเอานะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนครับ กินดีครับ คอกเพิ่นเฮ็ดดีนะพี่น้องหลังคาเอียงมาทางหน้านะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำสิได้ไหลออกมาทางนอกคอกเลยนะพี่น้องบ่ได้ไปไหลตกลงใส่คอก มันเละมันจืดนะครับนี่ก็คือ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้อง มุ้งบ่มีนะครับพี่น้อง โอ้บ่าวม็อบสะออนนะครับบรรยากาศเบิ่งภาพนะครับพี่น้อง ความฝันนะครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้เจ้าของคือกัน อีกห้าหกปีภาพ จังซี่นะครับต้องเกิดขึ้นในฟาร์มของเจ้าของ พาไปเบิ่งคอกแบ่งนะพี่น้อง ที่คลอดนะครับหรือเลี้ยง ลูกอ่อนนะครับเพิ่งคลอดเพิ่งก็สิแยกไว้อีกต่างหากนะครับเพื่อ ลดการสูญเสียนะครับดูแลจัดการง่ายนะครับ มันสิบ่ได้เหยียบกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ฝั่งนี้สิเป็นเลี้ยง เลี้ยงลูกนะครับพี่น้องเนี่ย ดูแลเลี้ยงลูกนะครับห้องคลอดนะครับก็มาคลอดอยู่นี่นะครับ ตัวผู้นะพี่น้องตัวผู้ก็นับไปเลยนะครับ ได้เป็นเงินคือกันครับ ปีหนึ่งอายุปีหนึ่งก็ สองหมื่น สองหมื่นกว่าได้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับห้องคลอดเพิ่นก็สิ กันอีกต่างหากนะครับ การดูแลจัดการถือว่ามาตรฐานนะครับ น้ำนะพี่น้อง พามาเบื้องล่างน้ำนะครับ ฝั่งนี้เป็นอาหารน้ำอยู่ฝั่งฝุ่นนะครับ น้ำเป็นท่ออยู่ฝุ่นนะครับอันนี้นะจะเป็น เนเปียซับข้าวโพดซับนะครับพี่น้อง น้ำ มาพามาเบิ่งนะพี่น้อง จังไดก็มาแล้ว นี่นะครับเป็นก๊อกต่อมาเลยนะครับพี่น้อง เป็นระบบลูกลอยนะครับ ลูกลอย ดีนะครับพี่น้องการจัดการ ของฟาร์ม ของงัวนะครับการจัดการคอกการจัดการแปลงหญ้าระบบการดูแลถือว่า มาตรฐานนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นพักผ่อนจักหน่อยนะครับบ่าวม็อบสิสัมภาษณ์นะครับ ให้พี่น้องได้ ความรู้นะครับหรือแชร์ความรู้กันนะครับ การเลี้ยงการดูแลเพิ่นเป็นจั่งใดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผู้ใดสนใจยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ ติดต่อบ่าวม็อบได้นะพี่น้องขวดละร้อยนะครับสิบขวดแถมฟรีขวดหนึ่งนะครับส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางบวกอีกห้าสิบบาท ขั้นบ่ฮอดสิบขวดนะครับพี่น้องค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ เงินโอนนะครับขั้น เก็บปลายทางก็บวกอีกห้าสิบบาทนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับงัวน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับ ขั้นงัวขนาดนี้นะพี่น้อง ขวดหนึ่งก็น่าจะประมาณใส่ได้สามตัวนะครับนี่ใส่นี่นะครับ ขั้นใส่นี่ก็อาจจะขวดครึ่งนะครับพี่น้อง แม่งัวใส่นี่นะครับขวดครึ่งนะครับ ใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับ พยาธิเม็ดเลือดนะพี่น้องกากเกลื่อนใส่ได้เบิดนะครับ เทลาดหลังโดยบ่ต้องผสมหยังเลยนะพี่น้องจากตะนอกข้างหน้าไปฮอดโคนหางข้างหลังนะครับ เดี๋ยวสิซึมเข้าผิวหนังเองนะครับ สองสาม มื้อที่เริ่มออกฤทธิ์นะครับ ใส่ง่ายๆนะพี่น้องบ่ต้องจับบ่ต้อง ฉีดนะครับก็ผู้ใดสนใจไม้เก๋างัวก็มีนะพี่น้องสแตนเลสนะครับเกรดสามศูนย์สี่นะครับบ่เป็นสนิมนะครับสแตนเลสทั้งเบิดเลยนะครับพี่น้อง แข็งทนทานนะครับยาวเมตรยี่สิบนะครับน้ำหนักประมาณสามขีดครึ่ง แปดร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง ครีมศูนย์เขานะครับพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทเงินโอนนะครับ สองร้อยยี่สิบบาทเอ้ยสองร้อยยี่สิบบาทเงินโอนนะครับสองร้อยสี่สิบบาทเก็บเงินปลายทางนะครับขวดหนึ่งใส่ได้แปดฮอดสิบตัว อายุที่เหมาะสมเหมาะสมนะครับพี่น้องกะอายุห้ามือฮอดสี่สิบห้ามือนะครับรุ่นนี้ก็เฮ็ดได้นะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สามนะครับ Facebook เดี๋ยวบ่าวม็อบแปะให้นะครับพี่น้อง นี่ก็เฮ็ดเขาแล้วนะครับเนี่ย อู้กินแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะพี่น้อง เอาให้แล้วกันสำบายนะครับพี่น้องสินอนเว้นหรือสิไป ธุระทางใดก็ได้นะครับ มื้อแลงก็ให้กลับเอามาให้ฟางนะครับก็ถือว่าจบนะครับ มาคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวที่สัมภาษณ์เจ้าของนะครับ เพื่อแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับพี่น้องให้ เอฟ ซี ให้ผู้ชมนะครับมือใหม่มือเก่าได้เรียนรู้ไปนำกันนะครับพี่น้อง คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ